สวัสดีค่ะ วันนี้เก๋ก็จะนำบอนสี มาล็อกจ๊อกแจ๊กของเก๋เนี่ยค่ะ เอามาใส่ กระถางใบใหญ่นี้นะคะ รวมๆกันค่ะ นี่ค่ะ เก๋ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็โตเร็วๆนะ ก็เหมาะดีนะคะ เก๋คิดว่า เราจะได้ดูแลกัน ในกระถางนี้ทีเดียว ไม่ต้อง ไปกระถางนู้นทีกระถางนี้ที อันนี้ ก็ฤาษีผสมนะคะ เก๋ก็ปักไว้ตรงริมทางเดินค่ะ ก็ติดแล้วนะคะ เดี๋ยวเก๋ก็จะตัดยอดเอาไปขยายพันธุ์อีก เพิ่มจำนวนไม่ต้องไปซื้อ ตอนแรกเก๋ก็ มีอยู่กระถางเล็กๆประมาณ 3-4 นิ้วนะคะ กระถางอะตอนนี้เยอะเลยค่ะ ถ้าตัดยอดตรงเนี้ยไปปลูก นี่เก๋ปลูกใน กระถางของฮกหลงก็เหมาะดีนะคะ เขาก็ช่วย ดูแลก้านของฮกหลงไม่ให้เอ็นไม่ให้ เอียง ช่วยพยุงไว้นะคะ ก็แบบนี้ ตรงนี้ก็เป็นแดดตอนบ่ายนะคะ ฤาษีผสมก็ชอบแดดค่ะ เก๋คิดว่า ต้นนี้แหละค่ะที่เหมาะกับเก๋นะคะ ปลูกง่ายดูแลง่ายขยายพันธุ์ก็ ง่ายที่สุดแล้วค่ะ เนี่ย ให้อยู่กับบอนสีก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ เก๋ก็ชอบค่ะตอนนี้ จากต้นเล็กๆนะคะ เนี่ยได้มาขนาดนี้ ถ้ามี สีอื่นก็คงจะสวยขึ้นกว่านี้นะคะ เก๋ก็ยังไม่มีสีอื่นค่ะ มีแต่ สีประมาณนี้ สุดท้ายนี้เก๋ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามและก็คอมเมนต์นะคะ เก๋ก็ดีใจค่ะ ก็ยังมี เพื่อนๆเข้ามาชมช่องน้อยๆของเก๋ สวัสดีค่ะ